เปิดม่านโอ้โห
ว้า ว
แซ่บๆแม่ติ๊ก
ใครเป็นใครใครเป็นใคร
เราแนะนำดีกว่าว่าคนหล่อเหล่านี้เขามารวมตัวทำอะไรกันเห็นเขาบอกเขามาท่องสูตรคูณ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะวจ๋าเชิญเลยค่ะ
คุณแม่จ๋าเชิญด้านหน้าเลยค่ะเชิญมานั่งที่พรมเลย
เชิญค่ะวจ๋า
มาค่ะเรามารู้จักนักแสดงกันเด็กชายเอกรินแสนกุลน้องยูโรค่ะ
ยูโรอยู่ไหนลูกสวัสดีครับโอ้ยกมือค่ะยกมืออยู่ข้างหลังโอเคครับลูก
ยูโรสวัสดีค่ะ ยกมือได้ค่ะยกมือได้เลย
เยี่ยมเยี่ยมลูก
เด็กชายพีมรพัฒน์แปลนาคน้องมาแชลค่ะ คนนี้แม่ติ๊กเขาบอกเขาพร้อมแต่เมื่อวานแล้ว
เมื่อวานลูกเมื่อวานแล้วเพราะเมื่อวาน
เด็กชายพัชรพลเทพอินน้องไอดิน สวัสดีครับ
ว้า
เด็กชายราชศักดิ์ศิรประภานิมิตน้องราชศักดิ์ค่ะ
ว อ๋อ
เด็กชายจารุวัฒน์หัวละลึกน้องมังกร
ครับ
เด็กชายณัฐนนท์แพทย์เจริญน้องโมกุลสวัสดีครับสวัสดีครับ
อือหือหล่อจัง
เด็กชายธนาทิพย์มุ่งร่วมกลางน้องออมสิน สวัสดีครับ
มาต่อไปครับเด็กชายชยพลบางทุ่มแบนน้องโพครับ น้องโพอยู่ไหนน้องโพ เด็กชายกวีพัฒน์อินแก้วน้องไอดา เด็กชายอภิวัฒน์แช่มช้อยน้องฟีฟ้า เด็กชายธนบดีขออาพัฒน์น้องปกป้อง เด็กชายธนวัฒน์เขเตชางามน้องอาคิน เด็กชายถาปกรณ์โกศลน้องออดี ออดีอยู่ไหนลูกสวัสดีครับเด็กชายรุ่งโรจน์เกิดทวีน้องโอนและเด็กชายแฮปปี้ค่ะ รับชมรับฟังสูตรคูณของเธอฝึกสอนโดยครูสุภาภักดิ์โพธิแม่หวานของเราเองค่ะ
โอ้โห ภายใต้ความสงบนั้นความมันจะบังเกิดค่ะ
นักเรียนเคารพ สวัสดีครับคุณครูวันนี้หนูผมเรียนแล้วครับสมุดดินสอพองครับวันนี้หนูตั้งใจเรียนครับเรียนหนักอดทนรู้ใจเรียนยังไงก็เก่งสิครับเหลือแต่สุดคูณแหละครับแค่สิบสองยังต้องไม่ได้ ก่อนจะเลิกเรียนเราต้องสุดคูณด้วยกัน ครูประจำชั้น บอกให้ทำไม่ได้ไม่ให้กลับบ้านผมมีสุดคูณจากใจ จะต้องให้เธอฟังก่อน กลับบ้าน บวกลบคูณหารผลลัพธ์ของผมมันเป็นแบบนี้ สองหนึ่งเป็นเธอสองสองเป็นเธอสองสามเป็นเธอสองสี่ก็ยังเป็นเธอสองห้าเป็นเธอสองหกเป็นเธอสองเจ็ดเป็นเธอสองแปดก็ยังเป็นเธอเธอรู้ไหมทั้งหมดอะไรก็เป็นแต่เธออยากไม่อยากเจอไม่อยากปิดเทอมเลยครับคุณครูวันเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะหยุดเอาไหมเรียนทุกวันได้ไหมเพราะอยากจะเจอหน้าเธอ สองหนึ่งเป็นเธอสองสองเป็นเธอสองสามเป็นเธอสองสี่ก็ยังเป็นเธอสองห้าเป็นเธอสองหกเป็นเธอสองเจ็ดเป็นเธอสองแปดก็ยังเป็นเธอ ก่อนจะเลิกเรียนเราต้องสุขคูณด้วยกัน ครูประจำชั้น บอกให้ทำไม่ได้ไม่ให้กลับบ้าน ผมมีสุดคูณจากใจ อยากต้องให้เธอฟังก่อนกลับบ้าน บวกลบคูณหารผลลัพธ์ของผมมันเป็นแบบนี้ สองหนึ่งเป็นเธอสองสองเป็นเธอสองสามเป็นเธอสองสี่ก็ยังเป็นเธอสองห้าเป็นเธอสองหกเป็นเธอสองเจ็ดเป็นเธอสองแปดก็ยังเป็นเธอเธอรู้ไหมทั้งหมดอะไรก็เป็นแต่เธออยากไม่อยากเจอไม่อยากปิดเทอมเลยครับคุณครูวันเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะหยุดเอาไหมเรียนทุกวันได้ไหมเพราะอยากจะเจอหน้าเธอ สองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่สองสามเป็นหกสองสี่เป็นแปดสองห้าเป็นสิบสองหกเป็นสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
ปรบมือดังๆให้อีกครั้งค่ะสำหรับชุดสูตรคูณของเธอ แต่ไม่ใช่ว่าจะมาเต้นสนุกอย่างเดียวนะคะ เขามีเพลงมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ เด็กๆคะสาวๆชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ ขอเชิญสาวๆอนุบาลหนึ่งมาหาคุณครูตรงนี้ทุกคนเลยค่ะ เรามีอีกหนึ่งบทเพลงนะคะ สาวๆเดินมาเลยค่ะ เดินมาเลย รับรางวัลอีกหนึ่งรอบค่ะ ไม่ต้องกังวลใจค่ะ เขาเขาไม่มากันเหรอคะ อ่ Are you ready? Oh, girls, are you ready? นึกว่าไปโลตัสกันหมดแล้ว โอเค เควัน
I love you, mommy, my dear sweet mommy.
แป๊บหนึ่งขอ say something ก่อน แป๊บหนึ่งค่ะพี่ตี โอเค เค วัน are you ready? Very good. Okay, put the heart, heart. Okay.
I love you, mommy, my dear sweet mommy. You make me happy when I am sad. I want to tell you how much I love you. When I'm with you, I'm so glad. I love you, mommy, my dear sweet mommy. I know that sometimes I make you mad, but then you hug me and say you love me. When I'm with you, I'm so glad.
Everybody,
I love you, mommy, my dear sweet mommy. You make me
happy
when I'm sad. I want to
tell you
how
much I love you.
When I'm with you, I'm so glad. When I'm with you, I'm so glad.
Everybody,
Mother's Day, Mommy.
Happy Mother's Day, Mommy. โอเค ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ Happy Mother's Day นะคะท่านผู้ปกครองทุกท่านสาวๆขอบคุณมากเลยค่ะ เอาแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะก่อนอื่นขออนุญาตแจกลาบูบูของขวัญจากคุณแม่น้องนิลินนะคะที่แจกให้น้องๆชั้นอนุบาลหนึ่งทั้งหมดเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะเชิญมอบรางวัลได้เลยค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยใครเตรียมรางวัลอะไรเลิศๆไว้ให้ได้เลยค่ะวันนี้ทำได้ดีนะคะเต้นมากเต้นน้อยถือว่าขึ้นเวทีก็มีความกล้ามากพอแล้วค่ะต้องถามใจท่านนะตอนอายุเท่านี้เรากล้ายืนต่อหน้าคนหมู่มากหรือเปล่า โอ้โห พ่อพระเอกลิเก พ่อสอนรามน้ำเพชร พวงมาลัยแน่นคอนะ โอ้โหของรางวัล อ่าแม่หวานแม่หวาน ห้าแบงค์ร้อยแบงค์พันเก็บก่อนนะลูกเดี๋ยวหายเก็บไว้ให้เดี๋ยวหาย โอ้โห ไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ผิดหวังเลยจริงๆนะคะ คุณแม่ขามอบรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วเชิญแม่จ๋านั่งประจำที่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะส่งตัวนักแสดงค่ะ มาเลยค่ะคุณแม่จ๋านั่งประจำที่ได้เลยถ้าถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วโอ้โห มอบอีกหนึ่งร้อยบาทด้วยค่ะราชศักดิ์ แม่แม่แม่ โอ้โหรางวัลเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ
ผู้ใหญ่ใหญ่หลวง
คุณแม่ขาถ้าถ้าเรียบร้อยแล้วเชิญแม่จ๋ามานั่งประจำที่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำพิธีกราบคุณแม่กันค่ะ เดี๋ยวน้องนั่งรอสักครู่นะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจกดอกมะลิและก็ถุงผ้าที่เราเตรียมของขวัญไว้สำหรับคุณแม่กันนะคะ เชิญนั่งเลยค่ะคุณแม่ค่ะนักแสดงที่ลงด้านนั้นเขาจะได้รับถุงผ้านะคะอ่าอันนี้น้องอะไรลูก บอกคุณจ๋าเดินไปหาแม่ตุ๊กไปเอาดอกมะลิกับถุงผ้าก่อนคนเก่ง อ่าเด็กๆจ๋าเดินลงเวทีฝั่งนู้นเลยค่ะรับถุงผ้าแล้วก็ดอกมะลินะคะเดี๋ยวเราจะกราบคุณแม่พร้อมกัน พิธีนี้เราจะไม่รีบเลยค่ะ มงกุลแม่ตุ๊กคะแม่ตุ๊กคะมงกุลเอ่อไปรับดอกมะลิกับถุงผ้าค่ะ โอ้โหมงกุลเก่งมากค่ะแต่กลับมาให้ถูกคุณแม่นะ โอ้โห ยูโร ยูโรนั่งก่อนยูโรได้ดอกมะลิแล้วหรือยัง